สวัสดีครับ ผมช่อง Super B TV แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Devil May Cry ภาคที่ ห้า นะครับ ใน part ที่ สาม แล้วนะครับ โอเค ผมก็จะมาเล่นเลยนะฮะ ไป ไปดูกันเลย Devil May Cry นะภาคที่ ห้า Press any button ปุ่มไหนก็ได้ Devil Hunter นะฮะ mission ที่ สาม นะฮะ โอ้ ไปเลย ไปเลย มันกันต่อฮะ เตรียมพร้อมนะ cutscene <laughs> นึกว่าจะได้เล่นเลย ลืมไปครับ ลืมไป อะไร วันที่ สิบห้า มิถุนาหก โมงยี่สิบหก
I think we should split into two groups.
ฮะ
And cover more ground.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Good idea.
แปลไม่ทันฮะ
Behold my genius.
ดูนี่สิ ความฉลาดของฉัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร จ่ายมาก่อน
All the materials I collected for your little pet projects don't count for anything.
สู้เอาของมา ให้ทำแทบตายยังจะมาเก็บเงิน
My really badass work is worth every dime, you know it.
อีก ความฉลาดของฉันคือสิ่งที่มี ค่า
Quality control sucks ass, and you know that.
อะไรอ่ะ
Well, maybe don't let the demon smack you around so much.
ไอ้กู แปลไม่ทันไอ้สัส ก็ช่างแม่งฮะ
I am truly gifted. <laughs> It's a work of art.
ฉันเป็นศิลปินจริงๆนี่ของแท้เลย โอ้ เธอเรียกตัวเองว่าศิลปินอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่แล้วไงมีปัญหาอะไรไหม
Any questions,
เจ้าไก่น้อย
chicken?
ทะเลาะกับไก่ เออ
My grandmother was called the forty-five caliber virtuoso,
คุณย่าของฉัน เฮ้ย อะไรอ่ะ
legendary gunsmith. I hope to be like her someday, an artist
ก็คือ ประมาณ เป็นช่างทำปืนนะฮะ
and a lethal artisan.
เออ
Everything I create is art,
ทุกอย่างที่ฉันสร้างขึ้น
whether it's a gun or a
มันคือปืน
pot to cook.
และหม้อที่เอาไว้ใช้ต้มนก <laughs>
Any more questions?
มีปัญเอ้ย มีคำถามอีกไหมฮะเจ้าไก่น้อย
Little cheeky.
<laughs> เถียงกับไก่ เอ้า มันเป็นนก ไม่ใช่เหรอ ทำไมเรียกไก่
I'll take my leave now.
ฉันจะไปแล้วตอนนี้
And if I don't see you along the way,
ถ้าฉันไม่เจอนายระหว่างทาง
I'll see you at the bottom of the Qliphoth.
เจอกันที่ด้านล่างของรากต้นไคฟอสแน่นอน
Sure. What are you gonna do?
แล้วเธอจะทำอะไรเนี่ย
I gotta shake the cobwebs out.
ฉันจะ ขับรถไปทั่วๆ
I'll let you know.
แล้วฉันจะบอกให้รู้
Hey, you got any more questions? Better ask it now.
มีคำถามอะไรไหม
I can't read minds.
ฉันอ่านใจไม่ได้
Well, yeah.
<laughs> เป็นอะไร อย่างกับคนติดยาไอ้นิโค เออ ไปลุยกันเลยครับ อ่ะ นีโร original เหมือนเดิมฮะ ลุยลุยลุยโอเค เล่นเป็นนีโร start mission เลย มามาเร็วๆ รีบโหลด อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะฮะคุณผู้ชม คือผมจุกหมูกระทะฮะ <laughs> ผมเพิ่งไปกินหมูกระทะมา
All right, move out.
<laughs> โอเค โอเค รีบไปกันเลย เอา โอ้ยอันนี้ก็นั่งหาวอยู่ในรถ bye bye เดี๋ยวเจอกันเนี่ย อย่างกับคนเมา
So much for teamwork.
โอ้ โคตรจะทีมเวิร์กเลยว่ะ <laughs> ประชด นี่อะไรเนี่ย มีแท่นอะไรบางอย่าง save อัตโนมัติ แขนอันแรกเป็นกาเบลล่า ก็กด lock on แล้วก็ใช้แขนยืดไปจับนะครับ เพื่อเป็นการกระโดดข้ามไปอีกตึกนึง อะไรปีศาจครับค้างคาว ค้างคาวไฟ ไพโรแบทเนี่ยค้างคาวไฟนะฮะ มานี่มาคุยกันก่อนสับงัดขึ้นปัน มานี่ นี่โอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอโอ้ยอันนี้เนี่ย อะไรเนี่ยมานี่มาคุยกันก่อน สับปัน นี่ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไอ้มุมกล้องเฮียมาก ดึงสับ สับปันกลางอากาศสับไอ้นี่มานี่ เออเรียบร้อยได้แค่แรงบีฮะโดนโจมตีไปรอบนึงเมื่อกี้ แรงไม่ขึ้นเลย มันขึ้นนะแต่ว่ามันขึ้นช้ามันต้องไปเริ่มใหม่ ดูแล้วมุมกล้องโคตรเฮีย Starring with Devil May Cry นะฮะก็คือเหมือนเล่นอยู่คนเดียวหรือเปล่าวะ
Think I'll handle the closer one first.
Cutscene ไปที่ต้น ที่ใกล้ที่สุดก่อนแล้วกัน
Gotta start somewhere.
หรือไม่ก็ที่ที่ไหนสักแห่ง อะไรอะไร เอ่อตรงนี้มันมี Red Orb นะฮะก็อย่าลืมไปเก็บด้วย นี่แล้วก็ข้างหลังก็มีเอ้ยอันนี้อะไร Overture นี่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนี่ เอ้ย Lag Time Overture ที่ไหนแล้วก็ตรงนั้นมี Red Orb แล้วก็ตรงนี้มันจะซ่อนซ่อนเอ่อ Blue Orb ไว้นะฮะเออก็มาเก็บกันด้วย เผื่อใครที่ยังแบบว่าไม่เคยเล่นนะเออเฉพาะคนที่ยังไม่เคยเล่นมุมกล้องแม่งเหี้ยชิบหายเลยมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยวีกำลังสู้อยู่โอ้โหปล่อยเลเซอร์ golem ผมกำลังเล่นกับผู้เล่นใครก็ไม่รู้นะฮะซับ นี่นี่ หยุดเวลาปันซับซับฟันไอ้นี่มานี่ กาเบลล่าโอ้ย lag time จำผิดนะจำผิดลืมไปว่าได้แขนใหม่ โอ้ยไอ้ข้างขับแล้วมุมกล้องเป็นอะไรเนี่ยไอ้ มายอมเสีย lag time เลยชาร์จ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 นะเด้งแล้วแล้วก็หยุดเวลาให้หมด map เลยนี่ไงมันเป็นไง เกิดเบลล่าแล้ว สับสับแล้วก็ combo สองเออเออ combo สอง combo สองต่อต่อเนื่องสั่งต่อไม่โดนแล้วไอ้เหี้ยมันลอย combo สามอะ combo สาม เออ สองแล้วก็สาม มานี่มาคุยกันก่อนสับสับฟันไอ้ มานี่อ้อยไอ้นี่มึงยิงอะไรของมึงไอ้ค้างคาวเดี๋ยวกับตัวลอยนะฮะน่ารำคาญมาก สับปัน มานี่จะไปไหนเล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มึงมานี่มึงยิงเหี้ยอะไรนักหนา สับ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 เอ้ยไออีโต้คู่ก็มาข้างหลังเอ้ยมึงบินไปไหนมึงบินไปไหน มานี่ สับสับเอออ้อยลงมาโดนพอดีไออีโต้คู่มานี่เอากับล่าไปแดกนี่พุ่งไปสับ นี่ combo สอง โอ้ยสามดิ นี่โอ้ยล่วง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  อ๋อล่วงแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ฮะ สับ combo สองเออ ไม่โดนอีกมานี่เข้ามา สับสับสับแทงปาดนี่พุ่งไปปาดต่อ อ่ามันเป็นสีม่วงดึงขึ้นไม่ได้ฮะ มานี่ขึ้นมาตายยากจังปั่นกลางอากาศนี่ slow action แต่ได้แค่แรงสี <laughs> โดนโจมตีฮะโดนโจมตีทำใจทำใจไปต่อกันเลย ไปขึ้นอันนี้เราก็ยืดแขน ไปต่อเลยฮะตรงนี้มันมี green orb นะฮะ ช่วย healing กับ เอ่อ อะไร red orb นะฮะ ไป ไปต่อเลย cutscene อีกแล้ววะ น้ำตกมาจากไหนกลางเมืองนะ ต้องเข้าอุโมงค์นั้น
This Qliphoth.
นี่เหรอต้นไคฟอส
Screw it. We're taking this fucking thing down.
ฮะ ยังไงก็ช่าง เดี๋ยวกูจะล้มแม่งให้ล้มให้ล้มเลย <laughs> หยาบหยาบคำหยาบ ตรงนี้ที่จริงไอ้ก้อน red orb อันเดียวเนี้ยที่ตรงหน้านะมันเป็น gold orb นะฮะ นี่ ไปเลย ไอเวียนไปไหนแล้ววะ น่าจะไปก่อนแล้วแหละ เป็นผู้เล่นอีกคนนึงนะฮะ เป็น co-op กับใครก็ไม่รู้นะครับ สักคนบนโลกเนี่ยผมก็ไม่ทราบ อ่ะ โอ้ย เจอกาบิล่าอีกอันนะฮะ
Now the roots are in
นี่เหรอรากต้นไคฟอสเอ้ยไคฟอสเดี๋ยวจะสับแม่งให้เละเลยเนี่ย แห้ง เปิดทาง เราไปเก็บอันนี้ก่อนเอ้ยมุมกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กาเบล่า เก็บเอ้ย เก็บดิ ยับ โดน โอเค ได้กาเบล่า ตรงนี้มี red orb นะ ซึ่งผมไม่จำเป็นละ ไปเลย ออกไป อ่า ชาร์จปืน ชาร์จปืน เอา หนึ่ง เอา ไม่เป็นไร มันช้า มานี่ งัดขึ้น สับ สับ เอา ตายแล้ว อ่อนจัง นี่ นี่ อ่ะ ชาร์จปืนยิง ยิง ชาร์จหนึ่ง หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้ว สองแล้วครับ นี่ มึงทำอะไร มึงจะจ้วงกูใช่ไหม ไม่ได้ นี่ สามแล้วเว้ย สามแล้วเว้ย ให้ดูชัดๆ นี่ ดอกเดียว ตาย ไปเลยครับ
These roots have to be coming from somewhere.
ไอ้รากนี่มันมาจากที่ไหนสักแห่ง เออ รู้แล้วนะ ก็ไอ้ต้นนั่นไง เนโร สับ สับ สับแหก อย่างอีก เออ แห้งไปอีกต้นหนึ่งแล้วครับ อีกรากหนึ่งนี่ เปิดทาง ค่อยๆเคลียร์ไปทีละรากนะฮะ มันกันทางไว้หมดเลย อ่ะนะ มีเสียงปะ ไหนไหนอยู่นี่ นี่นี่เสียงสัตว์ประหลาด ปีศาจ มานี่กาเบล่าแดก แล้วก็มานี่อีก สับนี่ นี่ ชาร์จ แล้วก็พุ่งฟัน สับสับ เออ เรียบร้อย ไหนอะ อีกสองตัว เอา ยิงปืน งัดขึ้น สับ สับ ฟัน สับ สับ โอ้ย กาเบล่า โอ้ย ไม่โดนว่ะ เอา โอ้ย ตายยากจังวะ ไปเลย เอา combo สอง โอ้ย สามแล้ว สามแล้ว เลยเลยเลย ในสามสาม combo สอง โอ้ย เอาไหม ได้ติดสามว่ะ combo สองดิ สับ เน่เน่เน่เอามันตายซะแล้วฮะ กาก <laughs> แป๊บเดียวตายห่า ไปเลยไปเลย แล้วผมจะบอกว่าตรงนี้ มันมี Red Orb ให้ซ่อนอยู่นะฮะ นี่ ถ้าฟันตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่ มันนี่ห้องนี้บางๆเนี่ย มันมีอันนี้แล้วก็มีข้างในอีกอันนึงนะ นี่ไง แต่ว่าถ้าเราเก็บแล้ว ออกห้องมาเจอตีนครับ <laughs> ถ้าไม่เข้าเราจะไม่เจอตีนนะครับ มา มาลุยกันเลย ตรงนั้นมี green orb เก็บไว้ก่อน เผื่อโดน damage มานี่สับสับ combo สามนี่นี่นี่ไม่โดน สับสับ งัดขึ้นนี่โอ้ยหลบนี่ไอ้ค้างคาว สับ combo สองนี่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 ไอ้ไอ้นี่นี่ตายดิปาดจ้วงนี่โอเคเดี๋ยวเก็บไอ้ค้างคาวก่อนนะน่ารำคาญมากมานี่ยิงที่อะไร มานี่สับสับปันไม่โดนโอโอเคโอเคโดนฮะสับ combo สาม ดาบเรดคินนะฮะ นี่ งัดขึ้นสับสับปัน สับ อ่ะ combo สองนี่สับกับพื้นแหกแหกแหกดิแหกแหกสับปาดนี่ มันม่วงฮะทำอะไรไม่ได้ละ ขึ้นมานี่สับสับฟันนี่ลงมาสับสับฟัน สับสับสับอ่า เอานี่ ทำไรทำไรปิวเลย มานี่ขึ้นมาคุยกัน เออ ปาดเรียบร้อยครับได้แรง A <laughs> ศัตรูมันอ่อนฮะเลี้ยงไปถึงไอ้แรง S ไม่ค่อยได้ว่ะ ไปไป เดี๋ยวเขาว่ากันฮะ ถังแก๊สโอเคมีเรื่องแน่นอนครับห้องนี้ ปาดสับสับสับนี่แหก แห้งไปอีกหนึ่งรากนะครับ แล้วมันก็เปิดทางที่เชื่อมกับเส้นเมื่อกี้ ทางนี้ไง เปิดหมดแล้วนี่มีทางให้ไปแต่ว่าเจอตีนก่อนครับผมถังแก๊สล็อกไว้ก่อนเลย นี่เร็วเร็วเร็วเดินเข้ามา บึ้มนี่ สับ สับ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 เอ้ยสับนี่มัดคู่สับเอ้ย นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรสับสับไอตัวฮิวต้องเก็บก่อนมันรักษาเพื่อนมันได้ เออ เออ เออสับ combo สามโอ้ย combo สองติด combo สองฮะ ฟันฟันฟันโอ้ยดาบคู่มาแล้วเอ้ยอีโต้คู่อะไรเนี่ย มานี่มานี่สับสับฟันกับเบลล่า กับเบลล่าดันเอ้ายังไงยังไง มาขึ้นมาตัวไหนก็ได้สับสับปันสับสับฟันสับสับฟัน <laughs> สับสับฟัน โอ้ยโอ้ยโดนไหมโอ้ยเหยียบหัวศัตรูได้ฮะสับ แห้งเอาเข้ามา ปาดเออมาเก็บไปตัวนี้ก่อนไหนอะ สับสับสับกับเบลล่านี่แตก เออนี่เรียบร้อยฟาดลงพื้นนะฮะ ท่านี้ damage ไอ้แรงอยู่นะฮะ ทำ damage ให้ศัตรู ไปเลย ไปเลยครับเนโร แขนมีกี่อันนะแปดโอเคครบแล้ว
Bingo.
เบงโก้ โอ้ยหล่น ไปไปไป เนี่ยอันนี้คือก้อนที่เราใช้ warp ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปข้างบนนะฮะยืดแขนไปจับเอา แล้วก็ข้างล่างมี Secret Mission นะฮะอันนี้ไปยืนอยู่ตรงนั้นอะอันนี้อะไร Punchline เอ๊ะหรือเราเปลี่ยนเป็น Punchline ดี ก็ระเบิดแขนนี้ทิ้งก่อนนะโอเคไปเก็บ Punchline ซะ อ่าโอเค โดดขึ้นไปไอ้ติด อ่า lock on ยิงหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้มือสอย ดึงขึ้นไปแล้วเราข้างบนมันจะมี item ลับนะฮะอย่าลืมขึ้นไปเก็บด้วย cutscene เฮ้ยรูปบิดรูปบิดฮะรูปบิดได้ หน้ากากสีขาวออกมาเลยจากรูปภาพนะฮะ เจ้าตัวกรรไกรนี่ไง อย่าให้มันได้สับเราได้นะฮะ เอ๊ะมันชื่ออะไรนะลืมแล้ว ชื่ออะไร Death Scissor กรรไกรแห่งความตาย ไม่โดน จับดาบไว้แล้วเชียวหนีไปแล้ว <laughs> อันนี้ทอมบอยโอ้โหมีทอมบอยตรงนี้ฮะแต่ว่าเราไปเจอศัตรู เอ๊ ทอมบอยไม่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 มีประโยชน์ฮะ
You want me to follow you?
อย่าให้ฉันตามแกงั้นเหรอไอ้ลู ตูด
You bring that shit to me.
แกนั่นแหละที่ต้องเข้ามาหาฉัน อ่ะเดี๋ยวออกมาดิไอ้กรรไกร ไอ้ตู้พวกนี้เกะกะฮะ มายิงมาไอ้โจมตีมา นี่เสร็จครับนี่เราต้องแฮกมัน เกะกะไอ้ตู้ ลงมา ลงมานี่ ไอ้ถ้าชาร์จปืนยิงมันจะเป็นยังไงอะ เข้าไหมมันเอากรรไกรบล็อกได้อย่างเงี้ย นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอา punchline ไปแดก <laughs> ไอ้ตู้เกะกะกะเกะกะนี่ออกไป เอ้ยเอ้าเราโดนโจมตีว่ะไอ้เหี้ย นี่โจมตีใครได้แรงบีอยู่ฮะ ไปไปไปเปิดทาง ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ ไปเร็วกันเลย โดน damage ไปนิดนึงไม่เป็นไร เลี้ยวขวามี red orb ไม่เอา นี่ ออกทางไป เอ้ย อะไรบินผ่านแวบๆ <laughs> ไม่ต้องกลัวฮะคุณผู้ชมเราได้สู้กับมันแน่นอน
Without strength, you can't protect anything.
ถ้าหากไม่มีพลังก็ปกป้องอะไรไม่ได้ รู้แล้วนะ <laughs> อ่ากิน orb โอเคมาฮิวกูหน่อย เอา น่าเราจะซื้อแขนเพิ่มไหมฮะไอ้ ตัวนี้ไม่ไม่ซื้อแล้วไม่โทรเรียกไอ้นิโคมาแล้วกด A เรียกนิโคมานะฮะ โทรปุ๊บมาปั๊บเลยทันใจมาก cutscene ฮะ เจอบอส กับใต้ต้นไคฟอส นี่ไง ตัวที่บินผ่านกระจกเมื่อกี้แล้วแตกหมดเลย เฮ้ย เออมันยิงยิงฮะ ไม่รอพร่ำทำเพลงอะไรไม่พูดอะไรเลยอ่ะเปิดมายิงเราเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ขิงก่อนเนาะ เอ้ยนี่เตะได้สกัดได้
What? No chit-chat or monologue?
อะไร ไม่ขิงก่อน เลย
Just getting right to the point, huh?
เปิดฉากเลยเนี่ยนะ <laughs> อะไร เอ๊ะน้ำลายโคตรหยะแหยงเลย แล้วหัวก็ไม่มีมีแค่ข้างบน เฮ้ยยิงอะไรไอ้ไอ้อะไรนี่จัดการไอ้นี่ก่อน ดึงซับซับซับปันซับซับปันเอาพันลายไปกินอ่า โอ้ยไม่ถึงฮะ อ่าเอ้ยซับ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 อีก ปันสับสับปันฮะ สับสับเอ้ยอย่าเพิ่งไป เอ้ยมันไปแล้ว ไม่ถึงไม่ถึงฮะ ไม่ถึงไม่ถึง เอ้ยเอ้ย นี่นี่นี่ เอ้ยอะไรจะพูด อะไรมันจะพูดอะไรเมื่อกี้ เอ้ยนี่สับสับสับโอ้ยโดนแล้วไงเฮีย นี่อะไรเนี่ย มันหนีแล้วมันหนีเราขึ้นอันนี้ว้าไปหามัน เอ้ยมันจะพุ่ง โอเคได้อยู่ได้อยู่ สับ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 เอา Devil Trigger ไปกิน สับอีก สับแหกดิเอ้ยมึงไม่ล่วงให้กู เอ้ยนี่มันยิงอะไรมา นี่นี่เอ้ยยิงยิงนี่อีกอันนึงอีกอันนึงนี่ยิงยิงโอ้ยมันขึ้นมันขึ้นแล้ว มานี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ นี่อย่าเพิ่งไปไหน ขึ้นไปสับสับสับขึ้นอีกสับสับปันโอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงมันจะทำอะไรไม่รู้ฮะคุณผู้ชมเอ้ยอย่าล่วงดิ ขึ้นไอ้สับอ่าโอเคล่วง เอา จับอย่างนี้ได้ไหมเออ ถ้า action เอ้ยมันทำอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ เอ้ยเอ้ยดึงอะไรอ่ะมันดึงอะไรออก เอ้ย เอ้ยหักเอาหักเอาอะดึงอ๋อทุ่มมาโอเคสับสับสับโอ้ยเอา punchline ไปกินเอ่ะ punchline นะพูดให้ถูก มานี่โอ้ยมัน warp อีกแล้วอ่ะเอ้ยถึงฮะสับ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 นี่เอา punchline ไปกินโอ้ยโดนมันโจมตีมาพอดีฮะแขนแตกเลย ได้เป็นกาเบล่าแทนละตอนนี้สับสับสับเอ้ยชนะโอเค เนี่ย สับแหกโอ้ยโอ้ยใครอยู่ข้างในใครอยู่ข้างใน อ๋อยังไม่หยุดโจมตีอีก โอเคขนาดแล้วอะ ยังไม่ยอมแพ้ก็ เอา <laughs> วิ่งบนผนังได้แต่เล่นจริงทำไม่ได้ฮะ อ่ะ สับผ่ากลางแหกเลยฮะ <laughs> เนโร ยืนมองใครอะตัวสีฟ้า นั่นก็คือ เลดี้นั่นเองนะครับ โดนจับไปเป็นทาส มันมี story ฮะ มันจะเฉลยเนื้อเรื่องออกมา เออ อือหือ ช่องจะติด rate ไหม น่าจะไม่ติดนะฮะ เพราะมันเป็นเกม <laughs> เพื่อนของดันเต้เหรอ นั่นคือเลดี้นี่
From our gunsmith days.
เธอรู้จักเหรอ ตั้งแต่สมัยทำปืนด้วยกันอะเออเอออะไร
Uh, can't believe you do this to Kyrie.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะทำอย่างนี้กับคิ
I'm gonna have to tell her, man.
ริเอะ เดี๋ยวฉันจะบอกเธอนะ คิริเอะคือเมียของเนโรนะฮะ <laughs> นิโคขู่
I'm joking.
ฉันล้อเล่นนะ
Hey, loosen up your jockstrap.
อึ้งขนาดนั้น
Ha ha.
Don't do anything I would do.
เลยเหรอ อย่าทำอะไรที่ฉันไม่เห็นล่ะ <laughs> อารมณ์ดีเดินไปเลย
Yeah.
ฮะ
He would kill me right now.
คิเรฆ่าฉันแน่ถ้ารู้เข้า <laughs> กลัวเมีย <laughs> เนโรกลัวเมีย <laughs> เออ เอ้าจบ mission แล้ว เออ สู้มันอยู่ฮะ โอ้ย ได้ rank A แย่มากครับ แย่มาก อ่ะ ก็ได้รูปภาพอะไรก็ไม่รู้ตามเคยนะครับ No place for lady ว่ะ ไม่มีสถานที่สำหรับ lady โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะฮะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย